ไป โดด
อ่าฉันจะกินเขานะ
เอาลิ้นจี่ลิ้นจี่บ้านนอก
ไปไปไปลุยแจ่วปลาแดก
Action
มาเด้อทุกคนมาแงวบ้านเฮา แม่นกันเด้อ
หวานหวานๆเด้อ
อ้าวยันจ้างบริเรคคอร์ดของอายเมื่อกี้นี้
ว้าว
เบิ่งไปเฮ็ดดูเฮ็ดงาม
แซ่บ
พอดีเลยบัดนี้
อืม
ก็จะเอาบอนแกงเลยดินะฮะอีก
ๆไป โดด สมบูรณ์พวงนี้
พอแล้วบอก
อืมยัง ยังบ่พอ
บางคนเยอะแต่เยอะว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นั่นแหละจริงๆที่เงียบนะ
อืม
อันกระสุดลายลายออกงาน
บ่เห็นในบางพวกเซ็กเซอร์
อืมต้มจาก
ขนาดโทษได้
ถ้าพอยังสนัดเลย
เดี๋ยวตัวทำเงินมัน
โซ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 ว้าวยอดพี่น้อง นี่แหละยาไทยทองของแท้บ่จำเป็นต้องนะ
ซื้อยาไทยกิน
บ่จำเป็นต้องไปกินดีท็อกดีแท็กเพื่อลดความอ้วนเนาะกินนี่ก็ได้ประมาณสองโลต่อคนนี่ก็ไปห้องน้ำ
เอาเด้อเด้อเด้อ
เกี้ยม
แบกกันสิบ่ร้อนแบกเหมือ
มาปลาทุกคน
ว้าว
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้
แกงงวงแล้วปีใหม่หลังแล้วปีใหม่แกงงวงมักแงวลิ้นจีป่า
เอาลิ้นจี่
เดี๋ยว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 
อ่าฉันจะกินเขานะ
เอาลิ้นจี่ลิ้นจี่บ้านนอก
ไปไปไปลุยแจ่วปลาแดกเนาะจากหน่อย ไป ลุย มาทุกคนวันนี้เราก็มาฮอดเฮือนละ ไปแต่งน้ำแจ่ว แต่งน้ำแจ่วมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ย
มาจิน
หมากเฮา หมากส้มเฮา แต่งน้ำแจ่วปลาแดกมาลุยพร้อมลุยละ มาเอามังเหนียวเสียเลย อ่ะ ลุยเลย อืม กลืนเลยน้องแก้มมันเนี่ย
สามเลย ลูกโดดสามเลย
อืม ของลูกสาว กินน้ำเขาเลย ปีหนึ่งจะได้กินเท่านึงได้ไหม ไม่ได้เป็นทุกงาน มันยังบ่สุกดี
ไปไป
อืม ให้น้อง อืม อิ่มมาทุกคน แต่พูดข้างๆยังบ่อิ่มเพื่อ
อย่างนะ
มันจะกินอีกอยู่บ่เนี่ย ใครมักคลิปอเมริกา ฝากกดติดตามให้เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อแล้วก็กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้ง จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ
ช่วงนี้ยอดวิวบ่อยากขึ้นเนาะ YouTube ก็จักเป็นแนวใด